คอซีรีส์หลายคนงงโจทย์นี้ ในซีรีส์เรื่อง Alice in Borderland นะครับ มันจะมีฉากหนึ่งที่มีการแก้โจทย์นี้อยู่ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะข้อนี้มันแก้ยังไงกันแน่ เดี๋ยววันนี้พี่น็อตจะมาแก้ให้ดูครับ โจทย์นี้นะครับ เราต้องเริ่มแก้จากวงเล็บก่อนนะ วงเล็บอันไหนที่อยู่ลึกที่สุดเราแก้มันก่อนในที่นี้มันคือลบเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองอันนี้ยกกำลังสองแล้วจะได้เศษหนึ่งส่วนสี่จากนั้นวงเล็บที่ออกมาข้างนอกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่คำตอบมันง่ายๆเลยก็คือหนึ่งนั่นเอง จากนั้นถอยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเราจะเหลือแค่ว่า สิบสอง ลบด้วยลบสามคูณกับหนึ่งซึ่งในที่นี้เราต้องทำเครื่องหมายคูณก่อนเครื่องหมายลบนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้เป็นลบสามคูณกับหนึ่งก่อน ซึ่งก็คือได้ลบสามนั่นแหละ เพราะฉะนั้นสุดท้ายโจทย์จะเหลือแค่ว่า สิบสอง ลบด้วยลบสามซึ่งก็คือ สิบสอง บวกด้วย สาม นั่นเองคำตอบข้อนี้มีคำตอบเป็น สิบห้า แค่นั้นเองครับ